งามบ่พี่น้อง ดอกแคแดงได้อจ้ะเด้อนี่ ดอกแคอเมริกานะคะ หน้าตาไม่ดี หากินหมาน <laughs> คักบ่พี่น้อง ล้างพี่น้องล้างล้างล้างดอกแคค่ะ พี่น้องเอ้ยต้มปลาป่นพี่น้อง ขอลิตนฝรั่งแถวนี้แห้งสิแม่นน้ำปลาแดกของ <laughs> ต้มปลาป่นกินกับดอกแคพี่น้อง นี่ดอกแคข่อยสิลวกพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ นี่พี่น้อง จับมาลวกเลยค่ะ นี่ อุ๊ยเหี่ย <laughs> นี่ลวกซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง ก็สิเปื้อนๆแหน่เด้อค่ะฝนตก บ่ถือกันเนาะพี่น้องเนาะ ครัวบ้านๆก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังฝรั่ง
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังน่า รู้จักความได้แหม พู้นน่ะ น้ำปลา ชูรส น้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่หลายๆสิบ่แซ่บ คน สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ ได้เวลากินข้าวแลงแล้วพี่น้องมาเด้อ <laughs> ป่นปลานิลนี่ล่ะพี่น้อง หาตึกแหตึกปลาบ่ได้พี่น้อง ฝนมันตกพี่น้องบ่ทันได้ไปอยู่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สะพานมันอันเพนำเนาะจ้ะเนาะเพิ่นกำลังซ่อมอยู่พี่น้อง แล้วก็นี่พี่น้อง ดอกแคที่อ้ายบ่แค <laughs> บักเขือ หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องมา หน่อไม้ป่าพม่าคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งข่อยสิซิมเบิ่ง บ่ซิมดอกพี่น้องกินเลยนี่ อื้อหือแซ่บแฮง หิวข้าวพี่น้อง อืม รสชาติสิออกขมๆเด้อพี่น้องเด้อ ออกขมๆ <coughs> แน่ อื้อหือพี่น้องก็เบิ่งแหน่ หมาพี่น้องเอ้ย ในแคมปิ้ง แต่ละแคมเปอร์นี่มีหมาด้วยพี่น้อง อื้อหือ แซ่บแฮงหน่อไม้ ป่าพม่านะคะ แซ่บสมคำล่ำลือ อื้อหือ หน่อไม้หวานหวานเลยพี่น้อง ขนาดนี้สองฟีตเด้อนี่ ดอกแค flower taste bitter little bit ออกขมๆจังหน่อยพี่น้องแต่ว่าแซ่บ กล้ากินเซยขนาดบ่บ่เคยกินได้นี่พี่น้อง แซ่บพี่น้องผู้ใดมักขมนี่แซ่บแฮงผักอันนี้ อืม พี่น้องเอ้ยคุยคุย แซ่บแฮง ออกสีขมๆหอม หอมฝรั่งอืมหืน หน่อไม้ค่ะ ใช่ขอแนม เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน อืม อืม โทษทีพี่น้อง หิวพี่น้องมาเด้อ ไม่คำสิเว้าหิวแฮง <coughs> ดอกแคได้บัดนี้คุย คำใหญ่ๆเลย อืม เอาล่ะจ้ะพี่น้อง อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ยแซ่บแฮงพี่น้องกินในแคมป์อีกต่างหาก คือนอดบรรยากาศบ่อยู่เฮือนก็อยู่ประเทศไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ เอาล่ะจ้ะมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Mon Channel ด้วยพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า